เนี่ย
ด้วยตัช พี่ตาเห็นเปิดใหม่หรือเปล่า
เออ
อี
เออเปิดแล้วเนี่ย เกิดบนค่ะ
เกิดบนกับพี่ตาแหละ ใกล้ๆกันเนี่ยฮะ
เกิดล่าง
นี่ แย่งของฉันเนาะ
มาอมยามาอมยามาอมยา
มาค่ะไปก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวจะปลูก
โอ้ยเบลเบลเบลเรียกกันหนู
เคยเห็นเดือนแล้วเหรอ
ใช่เบลเบลเบล
ฉันน่าจะเอามองตะมองทะลุของมาเนาะ
บอกคำได้คำเดียวว่าคนนี้ถึงจะโดนน้ำมนต์สามแต่ก็วิ่งตามเสียงได้นะ
เหรอ น่ากลัวว่ะ
น่ากลัวเนาะ
โอเคมีเยี่ยวพี่เก
ป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วมั้ง
ได้แหละโอเคไปเซ็ตเลย
ย้ายอยู่นี่
ผมเล่นฝั่งเยี่ยวได้นะ
ข้างบน ข้างบนไม่ใช่ฝั่งเดียวอีกฝั่ง
จะมาเล่นฝั่งยงฝั่งเยี่ยวอะไรล่ะเซตพิธีอยู่
อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้
ไม่ก็หมายถึงว่า มันของเยอะไง
ข้างบนอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะ
จะมาเล่นฝั่งเยี่ยวฝั่งเยี่ยว
คนเซตพิธีบอกให้มาเล่นฝั่งนี้บ้าบอ
เอาเออดีเก่ง
มาสวดก่อนจะไปไหน ตัวนี้สวดช้า
วิธีเขาไป
อะ
บอกเขาไปไม่งั้นจะหน้าด้านยืนตรวจเนาะ พี่เล่นไปเลยนะฝั่งเยี่ยวไม่มีหยิบด้วย ไม่จะปุยแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ เออ
ไปไหนแล้ว
กำลังหนีแล้วมั้ง เสร็จไปเลยสิคะไม่ใครบอกให้เซ็ตบันไดแล้วเนี่ย
ปีไปหาแก
อะไรเนี่ย
ข้างบนมียัน
อืม
ไปเซตฝั่งโน้นดิ
เอาภูมิฉันจุกอยู่
ไม่ได้จูใครจูไม่รู้
อีต้าไงมันก็บอกอยู่ว่ามันจู
อ้าว
อืม
พี่ต้าข้างบนข้างบนมียัน
ข้างบนใช่ไหมพี่กำลังวิ่งขึ้นไปนะ
เดี๋ยวฟังไหนวะฟังหนูเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งอุ้ย
ฟังหนู
เออฝั่งนั้นแหละ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปช่วยกันสวดก่อนช่วยอีต้ามันจุกอยู่ช่วยสวด เดี๋ยวฉันสวดฝั่งนี้
หยิบไม่ทันเลยนะหน้าแดงหน้าแดง เพราะว่าหยิบไม่ทัน
สวดไปก่อน
ผมหวังเลย
ต้าอยู่ชั้นบนใช่ปะ
ใช่ ไม้ฉีกพันธนู
มีหนามมีหนาม
กำลังสวดกำลังสวด
จนสายสิญจน์เฉยเลย
น้องออกละได้ละ หุ่นแล้วเหรอ
ตามแกนะ
ใช่ตามหุ่นแล้วมันเป็น
มีเกาะแล้วมีหนามออกมาทิ่มด้วย
โอเคแค่กูตีขู่ยังไม่ต้องกดโล่เลยเหรอ
อุ้ย
งง
โดนตี โดนตีไปทีนึง
ป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วมั้งเนี่ย
ยุ่งกับฉัน
โดนตีไปทีนึง
ฉันเป็นคน สวยแห่งประจำปีนี้นะคะจะมายุ่งกับฉันไม่ได้อะ อะไรนะ นี่ทำโอ้ประตูพังเลย พังประตูกูเก่งสัตว์
พี่ก็เห็นแต่99หัวล้อมา
ค่ะ จูอยู่ค่ะหนู สดได้สดเด้อน้องครู
99แล้ว
ขอบคุณค่ะ มันจะเอาตายค่ะพี่กี้ค่ะ พี่กี้ค่ะมันจะเอาอ้าวติดอะไรเนี่ย
ต้ากำลังวิ่งไปพิธีนั้น ใครวิ่งไปวะ
ลอง
ต้าต้าเออต้ามาฝั่งนี้ต้าเดินไปเรื่อยๆพี่มีของฝั่งนั้นอยู่ เดินไปเลยเดินไปเลยมีของ
จูอยู่จูอยู่ ของทิปอะไรไม่มี
ชั้นล่าง
สวย ฉันติดอะไรของฉันวะ
เดี๋ยวหนูไปช่วยมันนะ
เดี๋ยวพึ่ง
เอาเดี๋ยวโอ้มัน เดี๋ยวพี่กี้แม่ง มันตีตอนน้องไอ้เนี่ย น้องกดไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่เอายันไปช่วย
โดด
ถอยกลับมาไป
แกไม่ได้ครบแล้วเหรอ
พี่จุดพี่จุด ทันไหม
ทำ
บล็อกไม่ให้ผีเดินไงเมื่อกี้
ถ้ามันมีของอะแป้งมันเล่นได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าคุณน่าจะเองค่ะ <laughs> ช่วยด้วยค่ะพี่กี้ ไม่ไหวแล้วค่ะหนูอ่ะ พี่กี้ค่ะมันจะตี
ไม่ใช่ อิฟ
กีหนูแล้วค่ะพี่กี้อ่ะดูไม่ทัน
ข้างล่างมี stamina ตรงลงประตูบันไดลงมา
กำลังโดด
นี่ stamina อยู่ตรงนี้เอาไป
เอฟหน่อย
เอาไม่เอามาวางปากประตูอ่ะ
เอาไปสิ เอาไป
ไม่เดี๋ยวมันมา
รอดักให้อยู่
Thank you thank you เหี้ย
นี่แน่โดนน้ำมนต์ไปสิ แค่น้ำมนต์หยดเดียวนะเนี่ยอุ้ยเฮียคุณขอโทษ
ขอโทษเถอะ
อีอยู่ตรงนี้อีภูมิหายหัวไปไหนวะ
วิ่งนี่จะกระโดดลงมาจากชั้นสองเลยนะ
กูอยู่ข้างใน
โอ้โหมานะมาก
มีพี่อ่ะ
โอ้โหมาแล้วหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้เนี้ยข้ามหน้าพี่ไปเลย
เดี๋ยวกูขอเปิดหายามัน จังหวะนั้นคือฉันพลาดอย่างหนึ่งว่าไม่ยอมไอเนี่ยไอ้ที่ ภูมิช่วยกูด้วยค่ะกูไม่ไหวแล้วค่ะภูมิค่ะ
เนี่ยยามอน
ไปช่วยอีต้ามันดัก
เหี้ย
ต้าหนีไป ข้างบนมีประตูไหม
กูต้องออกแล้วค่ะพี่กี้ค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะพี่กี้
ออกเลยออกเลยออกเลย
มาชั้นสามอ่ะ
อยากโดดตายอ่ะแล้วให้มันเนี่ยอยากเกิดมาใหม่เข้าใจปะ เดี๋ยวไปโดดตายก่อน
มีหนามแทงกีดังฉึก หนีไปต้าพี่มา
ไม่เป็นไร อยากสู้ต่อว่ะแต่เลือดไม่ไหว อยากหน้าด้านนะแต่แบบ ยังไงล่ะ เอาแล้วใครฉีดยาต่อหน้าฉัน หยอกของกู เยี่ยมมากนะกูก็ทำ
อ่ะ
พี่กี้หนีแล้วก่อน
เจนพี่มา เจน
ก็เดินน้ำมนต์เจนไปเลยพี่แจ๊ค
พี่กี้น้องจะเปิดหายาจนกว่าจะเจอแล้วกันนะ
พี่อยู่กับอีเจน
โอ้ยไป
ฝั่งนู้นมีของอะไรบ้างไหม
แต่ว่า มีดาบ3อยู่หนึ่งอันน้องเปิดไว้
ไม่อยู่แล้วอีเจนอยู่แถวนี้ดิ
99ประตูฝั่งนี้ให้หมดละ
มึงมาไล่กูทำไมในเบล
สักคำหนึ่ง ตรงนี้ หายาไม่เจอว่ะภูมิ ยาไม่เจอยาแต่ไม่เอาไปเว้ยงง
เจ็บแล้วเหรอ
ชั้นสองชั้นสองมาชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยาอยู่ตรงนั้น
นี่ thank you พี่กี้เดี๋ยวน้องขอแล้วกันนะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจนลงมาชั้นเดิมลงมาข้างล่างลงมาหน้าลิฟต์
ไอ้วะ
ลงมาลงมา
อะไรเนี่ย เดี๋ยวยาไปไหนก่อนเอาเดี๋ยว กี้น้องตาย
อีเจนเอาไปอีเจนเอาไป
อีภูมิมึงหลายรอบมาแล้วกับกูเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย
มันหา
ฉันเห็นมันยืนฉีดอยู่ฉันมองเห็นออ
กูเล่นกับมึงแล้ว
มา
ร่า
ทางตองทางอ้อมโอ๊ย
ตายแล้วเหรอ หรือตายจริงด้วยได้ยินเสียงจริง
ยัง
มันกระโดดได้โดดแรง กระโดด
ประตูนี้99จะตายกันหมดแล้วนะเดี๋ยวหายาก่อน
อุ้ยประคำอู้มา ประคำกูอีเหี้ย โอ้ยยาย
พี่กี้ยามกันแตกออกแล้ว
วิญญาณอยู่กับใครเพราะว่ามันพาออกแล้วนี่ เจนไปบวกเลยนะฉันไม่ไปด้วยนะ จะเกาะประตูก่อน เอ้าไม่ได้หยิบวิญญาณเหรอ ตายแล้ว ฉันนึกว่ายามหยิบวิญญาณออก
นะ
ไม่ภูมิทิ้งไว้ให้พี่กี้มาชู ทิ้งไว้ที่ภูมิ
โอ้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
เดี๋ยวเอายาไปให้ โดนโมลิเหรอ
เฮ้ยลูกเขาออกกันนั้นน่ะตาย
โอ้
ไม่ได้แล้วกูต้องพาอีต้าออกแล้ว ประตูตรงไหน99บ้างวะ มันไม่อามาวะ
<laughs> งงนะพี่วิญญาณ
ประตูไหนวะเนี่ย28ประตูนี้99ป่ะ
เก้าเก้า
เลิศ
นี่ตีบิงจูก็น้องแป้ง
อีเหี้ยกูจะใช้ยามึงก็ขโมยกูหลายรอบ
ไม่ตอนแร
กูเนี่ย
กไม่เห็นไงตอนแรกเห็นว่าอันนี้น่าจะปกติอยู่ไงก็เลยเก็บไป ค่าแห่งออม
เออหลายรอบแล้วจะไม่ใช่เรานี้อีภูมิกูจำได้
โห
อะไรวะคนจูไม่ได้ เหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวทำไมถึงได้ใช่ยาจูก็ไม่ได้จูเลยนะตอนนี้ เกมด่วน